ขั้นตอนการเปิดใช้งานหรือว่า Register SIM Card Japan นะครับ เป็น SIM Card Travel ทำอย่างไร ก็เข้าเว็บของ True แล้วก็เปิดนะเนี่ยทำตามเนี้ยจบ <laughs> เดี๋ยวสิ ก็เกาอยากทำคลิปนี่นา สวัสดีครับ JookNoi Channel ช่องสัพเพเฮระ ก็ผมไปซื้อซิมนี้มานะครับ เป็นซิมของ True นะครับ Travel SIM Japan นะครับ ก็คือมันดียังไงนะครับ ก็คือเน็ต6กิก10 วันนะครับ แต่ถ้าลงทะเบียนครั้งแรกกับเบอร์นี้นะ ก็จะได้ถึง 12 กิกกันเลยทีเดียวนะครับ ก็สะดวกใช้งานง่ายนะครับ ทำไมมันยับเยินแบบนี้ <laughs> แล้วตอนแกะมันแบบ โอ้โอเค มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็เตรียมตามเนี่ยครับ เตรียมบัตรประชาชน เตรียมนู่น เตรียมนี่ เตรียมนั่นนะครับ แล้วก็ต้องมีโทรศัพท์นะฮะ ผมก็ใช้เครื่องเก่าผมเนี่ย register นะครับ เขาก็จะให้มาเป็นแบบนี้นะ นี่ครับ แล้วก็จะให้เป็นไอที่จิ้มเนี่ยมาด้วยนะ ก็แกะกันเลยครับ แล้วก็จิ้มลงไปที่ตรงนี้ ปึ้งนะครับ เอาซิมเก่าออก ไม่มีซิมเก่านะ ก็เครื่องนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็เลยไม่มีซิมนะครับ ก็เดี๋ยววางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวหายนะครับ โอเค แกะ เอ้า ร่วง โอเค นี่ครับ ได้มาแล้วก็ใส่ไม่ได้ต้องเป็นมินิอีก ก็ต้องเอาด้านในนะครับ นี่นะฮะ เป็นตัวนี้นะครับ เป็น mini sim card นะครับ สำหรับ iPhone นะ ใส่ผิดทางอีก ตรงนี้ โอเคนะฮะ กว่าจะได้นะครับ เปิดไป ปึ้ง กดรหัส นี่นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ JookNoi Channel แล้วก็สแกน QR Code นะครับ ใช้ไลน์สแกนก็ได้เนาะ โอเค สแกนนะครับ ปึ้ง ขึ้นมาแล้ว อ้าวแล้วที่ปิดทำไมล่ะ แล้วก็ Open นะครับ ปึ้ง นี่นะครับ ก็คุกกี้ไม่เอา ไม่ชอบกินคุกกี้ โอเค Please scan barcode to activate your SIM นะครับ barcode ก็น่าจะเป็น barcode ที่มากับเครื่อง เอ้ย มากับนี้หรือเปล่านะครับ นี่นะ นี่ครับ หรือสแกนลงทะเบียนด้วยตัวเอง นี่ เห็นไหม แล้วก็สแกนนะครับ ไหนอะ สแกนบาร์โค้ด วะ <laughs> ไม่ได้ครับก็เดี๋ยวลองดูอีกวิธีนะครับ ก็เข้าไปที่ App Store นะครับ แล้วก็ ค้นหาคำว่า True Service นะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะเข้าไปเลย ดาวน์โหลดมา เร็วอย่างเรงนี่ จากนั้นก็ กด Open นะครับ เนี่ยคุณหลอกดาวอ่ะ มันทำไม่ได้อ่ะ มันไม่ยอมสแกน ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูวิธีนี้ก่อนนะครับ เราก็เอา เข้าสู่ระบบไม่เอานะฮะ เราก็จะเอาอันนี้อะไรเนี่ย เอ้ย มาจังเว้ย ลงทะเบียนซิมนะฮะ แล้วก็เลือกที่ลงทะเบียนซิมเติมเงิน โอเค นี่มาละบาร์โค้ดมันต้องอย่างนี้สิลูก คุณหลอกดาวนี่ แล้วก็เอาเนี่ยครับ ซองหลังเนี่ยครับ เนี่ยสองบาร์โค้ดอันนี้นะครับ มาทำการสแกนนะครับ เอ้ย ปึ้ง เรียบร้อยนะครับ เขาบอกว่าก่อนเริ่มเปิดใช้งานซิมมาทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ ใส่ซิมการ์ดเข้าไปในมือถือ ปิดการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เท่านี้ผมก็เริ่มพร้อมใช้งาน ก็เดี๋ยวปิดการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะ ปิดการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะฮะ ปิดการเชื่อมต่อ โอเค ก็กดเริ่มเปิดใช้งานซิมนะครับ กดแล้ว ดื้อนี่ จากนั้นก็จะเป็นการยืนยันตัวตนนะครับ โดยใส่หมายเลขบัตรประชาชนนะ เราก็กรอกไปเลยนะครับ รวมถึงหมายเลขบัตรนะครับ กรอกไปเลยนะ ผมไม่ให้ดูนะอันนี้ เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะบอกเบอร์ใหม่ของคุณนะครับ คือเบอร์นี้นะครับ แล้วก็เปิดใช้งานเบอร์นี้ จากนั้นก็จะเป็นการยืนยันตัวตนโดยใช้บัตรประชาชนนะครับ ก็เปิดกล้องครับ allow นี่ก็ เตรียมถ่ายภาพยืนยันตัวตนนะครับ ก็เดี๋ยวผม ทำก่อนนะแป๊บนึง ถัดไปนะครับ ก็กดถัดไปนะ กดถัดไปก็จะเขาก็จะให้ถ่ายเอกสารนะครับ เป็นบัตรประชาชนนะ เราก็เตรียมบัตรประชาชน เอามาถ่ายตามที่เขาบอกให้ถ่าย เขาก็จะมีกรอบให้นะครับ ก็เปิดกล้องนะ กดเปิดกล้องก่อนนะครับ แล้วก็บัตรประชาชน ต้องถ่ายแนวนอนเนาะ นี่ทำแนวนอน ก็เดี๋ยวผมถ่ายแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ตรวจก็จะตรวจสอบรูปถ่ายนะครับ เรียบร้อยแล้วก็กดถัดไปนะครับ ทำตามขั้นตอนเขาแหละ <laughs> สรุป จากนั้นเขาจะมีให้ตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุล เพศนะครับ วันเกิดบัตรประชาชนนะครับ ถ้าถูกต้องเราก็ ต้องใส่เลขบัตรหลังบัตรประชาชนด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะ ต้องใส่ก่อนนะครับ เราก็จะใส่ไปตามที่เขาบอกนะครับ ก็กดถัดไปได้เลยครับ เราต้องใส่หมายเลขติดต่อด้วยนะ เห็นกรรม แล้วก็กดถัดไปได้เลยครับ นี่น้ำก็จะขึ้นแบบนี้ วิ่ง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 ก็คือพูดง่ายๆใส่หมายเลขด้านหลังของบัตรประชาชน แล้วก็ใส่ เบอร์ติดต่อของเรานะครับ นี่ครับก็กำลังพาท่านไปสู่ขั้นตอนต่อไป ถัดไป ก็จะกลับมาที่ True iService อีกครั้งนี่ครับกำลังดำเนินการ คุณได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ก็จะมีเมสเซจมานะครับ เท่านี้เองครับก็สามารถ ไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นได้อย่างสบายใจหายห่วงนะครับ แถมเรายังได้ใช้เน็ตในไทยได้ด้วยนะ อีก6 หรือ 10 กิกเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะ 6 นะ ใช้ได้อีก 30 วันนะครับ ใช้ระหว่างที่รอเครื่องได้นะ นี่แหละ แล้วที่พิเศษกว่านั้นก็คือผมเนี่ย ราคาตามป้ายมันเนี่ย 399 นะครับ แต่ผมไปส่องใน Lazada นะครับ ช่วง flash sale เนี่ย ผมได้มา 249 แถมยังคืนเงินอีก 10% นะครับ โอ้โห ก็เหลือ 200 กว่าบาทนะ จาก 399 จากราคาปกนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ามาก ๆ นะ กับการเดินทางโดยไม่ขาดการติดต่อกับโลกโซเชียล ขอบคุณที่รับชม JookNoi Channel ช่องสัพเพเหระ